โอ้ นี่ <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ก่อน ก็มาอย่างถูกกฎหมาย <laughs> โอ้ มาที่ใหม่ๆเนาะ เราก็ตื่นเต้นน่ะ ได้มาที่ใหม่ๆเนาะ เราก็ตื่นเต้นเราก็ตื่นเต้นน่ะเออมันก็ตื่นเก่าชายทะเลลมบางเสร่โอ้ยอ่านก็ไม่ถูก บ่าวรักทะเล บ่าวรักทะเล
ไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่ว
ครับตอนนี้เบาเจ๊กอยู่ที่สะพานท่าเทียบเรือกลุ่มประมงบางเสร่นะครับท่านผู้ชม สะพานอันนี้นะครับเบาแจ๊กก็อยู่มาครั้งนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะครับอยู่พัทยายี่สิบกว่าปียังไม่เคยมาสะพานตรงนี้วันนี้ได้โอกาสดีก็เลยมาดูเนาะตรงนี้ก็คือมุมอาอาหารร้านอาหารซีพงซีฟู้ดนะครับ เนี่ยครับประมงประมงเพิ่งก็อยู่แถวนี้แล้วก็มีอ่าโฮมสเตย์ด้วยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาแจ๊กจะพาท่านผู้ชมเข้าไปข้างในกันเนาะ สนับสนุนด้วย องค์การส่วนจังหวัดชลบุรี นี่ แถวนี้ตอนกลางวันเขาก็ตากปลาแห้งกันเนาะเนี่ย เออ <laughs> ชอบที่สุดเลยคือขับรถเล่นบนสะพานแบบแดดร้อนเปรี้ยงๆอย่างเงี้ย อบผิวได้ดีมากเลยอะ โอ้โห ว้าวดูดิ วิวสวย ดูดิ <laughs> เรือ เรือหมดอายุ เออตรงนั้นก็คือหาดบางเสร่นะครับท่านผู้ชมตรงนั้นนะที่เบาแจ๊กไปทำคลิปบ่อยๆเนาะ เออ มาแล้วก็มาให้สุด มาแล้วก็มาทำให้ เก็บภาพสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะ เสียงอาจจะเบาไปนะครับท่านผู้ชม เพราะเบาแจ๊กพูดในหมวกกันน็อก อืม ตรงนั้นก็เป็นพวกอ่านั่นแหละ อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปอ่าสุดทางเลยนะครับท่านผู้ชม นี่บาแจ็คอยู่ตรงนี้จริงๆ นี่ เห็นไอติมก็อยากกินอ่ะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยคอยอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็ขับมาเรื่อยๆขับมาเรื่อยๆ โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูสุดๆเลยนะครับ ว่าตรงอ่าสุดๆนั้นเขาทำอะไรเนาะเห็นมีคนเยอะแยะไปหมดเลย เขารับจ้างอ่า รับเหมาเรือ ไปตกหมึกตอนกลางคืนนะ อันนี้บอกแจ็คไม่รู้นะ นี่ นี่ก็ชาวประมงประมง ก็ประมาณเนี่ยครับท่านผู้ชม ถ่ายรูป นี่ <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ก่อน เนี่ยแลดูสนุกมากเลยอ่ะ <laughs> สนุกมากว่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน <laughs> ก็เนี่ยเมืองไทยเนาะไปไหนก็ได้เนาะถ้าหากเป็นที่สาธารณะเนาะมันไม่ห้ามหรอกที่ว่าเราจะเข้ามาได้ไม่ได้เราก็มาอย่างถูกกฎหมาย <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร เออ อ่าเปิดไฟสีน้ำเงินเดี๋ยวเนี่ยตอนแรกนึกว่าสีเหลือง เออ เรือประมงเขากำลังออกไปเที่ยวกัน <laughs> ไปเที่ยวอะไปหาปลามั้งนะดูดิ โห <laughs> ท่านผู้ชมถ้ามาเที่ยวแถวบางสะเลอย่าลืมมาแวะเที่ยวสะพานนะครับสะพานตรงนี้ก็โอเคเลยนะครับแต่มันแลดูจะเรือเยอะไปหน่อยแต่เราก็เก็บภาพให้สวยๆงามๆได้เนาะ อืม นี่ โห เหงื่อเต็มหัวเลยเพราะมันแดดมันร้อนแดดมันร้อนมันก็เลยทำให้เราเหงื่อ แตก พอเราได้มาที่ใหม่ๆเนาะ เราก็ตื่นเต้นอ่ะ <laughs> เออมันก็ตื่นเต้นมันแลดูแปลกหูแปลกตาเลยนะครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คก็อยู่ที่สะพานบางสะเลนะครับสะพานปลาเนาะสะพานประมงอะไรประมาณเนี่ยครับ กับคู่ใจบ่าวแจ็คนะครับน้องน้องดำของบ่าวแจ็คนะครับ Scoopy นี่ตรงนี้บ่าวแจ็คอยู่สุดแล้วนะอยู่สุดสะพานแล้วนะอยู่สุดสะพานเนี่ยเห็นปะ อยู่ประมาณอยู่ประมาณเนี้ยเห็นไหม ดีขนาดตอนนี้แดดไม่มีแดดมันล่ม ก็เลยไม่ร้อน ชอบอ่ะ โอ้ยไอติมไอติมก็มี พี่เอาไอติมถ้วยหนึ่งครับ เอาเอาแบบเนี้ยครับ เดี๋ยวกินไอติมก่อนกินไอติมให้ชุ่มฉ่ำคอ ตอนนี้มืดมาอีกแล้วนะครับเมฆอยู่นู่น ดำมาเลยนะ ไอติมกะทิเนาะ มีทั้งมะเฟืองมะพร้าวนะครับ มาแถวบางเสร่สะพานก็จะเจอร้านไอติมตรงนี้เลยนะครับ ไม่แพงนะครับนี่ โอ้โห เดี๋ยวบอกจะกินไอติมกันเนอร์ ครับผมขอบคุณครับ มาได้ไอติมแล้วไอติมแล้วเออบอกแจ็คลืมเปิดลืมปิดรถแถมแล้วฮะนะเออเนี่ยนะยิ่งแก่ยิ่งเฒ่าเนี่ยนะขี้หลงขี้ลืมเดี๋ยวแบตรถบ่าวแจ็คก็หมดอ่ะเออนี่ มาแล้วนะครับมากินไอติมด้วยกัน ยี่สิบบาท เดี๋ยวปิดไฟก่อนเดี๋ยวลืม ก็มันก็ลืมนี่แหละ ประจำไอ้แจ็คนี่นะ นั่งกินตรงนี้แหละ ไปไปต่อครับขับรถต่อขับแบบไม่มีปลายทางนะครับไม่มีจุดหมายขับไปเรื่อยๆนะครับแถวบางเสร่นะครับ ไป เดี๋ยวไปหาจับภาพใหม่ไปหาจับภาพสวยๆไม่ใช่ว่าหาจับภาพใหม่ นี่ไปแล้ว นี่กัน นี่ ชอบชอบชอบ ถ้าขับตรงไปเลยนะครับ ก็ไปออกสุขุมวิทได้นะครับ ถนนหลักนะครับ เดี๋ยวบ่าวแจ็คก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับท่านผู้ชม ไม่อะไรชุมชนท่องเที่ยว บวรเหรอ บวรออนทัวร์ ชุมชน เก่าชายทะเลลมบางเสร่โอ้ยอ่านก็ไม่ถูก ขับรถเล็กนี้ก็สะดวกสบายเหมือนกันนะครับไอถือมือถือถ่ายรูปได้สบายเลย นี่แล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอ่าให้ท่านผู้ชมได้เลือกเข้าร้านอาหารไหนที่อยากจะเข้าเนาะก็จะมีพนักงานเขาจะเรียกแบบเนี้ย เออ ยินดีต้อนรับสู่บางเสร่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอ่า เขาจะเป็นถนนคนเดิน วันอะไรก็ไม่รู้ เออ นี่ก็บรรยากาศอย่างนี้นะครับ บ่าวแจ็คทำคลิปบางเสร่มาเยอะมากๆเลยนะครับ ก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกรอบเนาะ เนี่ยเรือ สองสองสาม สาธุในกรมหลวงนะครับ นี่ก็จะมีบาร์เบิงบาร์เบียร์ร้านอาหารร้านอาหารเพียบนะครับ เราก็ไปหาจุดหามุม นั่งสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วนะครับ นี่ตรงนี้ก็คืออ่าชายหาดบางเสร่นะครับ ตรงนู้นก็คือพัทยา นี่ก็บรรยากาศ เหมาะแหมแล้ว งามแหมแล้ว เปิ้งใจแหมแล้วอู้ ไป ลงไปชายหาดกัน ก็มาดูหน้าชายหาดกันนะว่าน้ำทะเลมันใสขนาดไหนเนาะ ตอนนี้ก็เห็นเขาว่าแถวนี้เขากำลังปรับปรุงตกแต่งทำไอ้ที่กั้นไม่ให้น้ำมันเซาะทรายเนาะ เนี่ยโอ้โหน้ำน่าเล่นนะเนี่ยน้ำน่าเล่น น้ำน่าเล่นมากๆเลยอ่ะ ดูดิสวยงามวิวอ่ะวิวบรรยากาศสวยงามมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม เห็นยำปูม้าก็อยากจะกินอีกแล้วไอ้แจ็คนี่นะ ตบปากตัวเองดีมั้งเห็นอะไรก็อยากกินเห็นอะไรก็อยากกินแต่กินไม่เคยหมดเลยนะ เออ บ่าวรักทะเล บ่าวรักทะเล <laughs> I love you สวยมุมนี้ก็สวยมุมนี้ก็สวย หาจอดเป็นจุดๆไปหาจอดเป็นจุดๆไปนะครับเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับอู้ อันนี้ต้นดอกรักนะครับนี่ต้นดอกรักนี่กำลังออกดอกเลย กำลังออกดอกเลยนี่เห็นไหม เห็นไหมนี่ ดอกรักดอกรัก น้ำทะเลใสจริงๆเลยน้ำทะเลใสจริงๆเลย โอ้โหถ้าเย็นๆกว่านี้นะโอ้โหได้เล่นได้เต็มที่เลยนะเนี่ย เสียดายบ่าวเจ๊กไม่มีเวลาตอนเย็นน่ะเออถ้ามาตอนเย็นเนี่ยนะคงจะได้เล่นน้ำแน่นอนเลยนะเนี่ย โอ้โหนี่แหละบรรยากาศนะครับวันธรรมดานะครับตอนนี้นะครับวันธรรมดาของอา ชายหาด บางสะเลนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวประประปลายปลายนะครับ ไปดีกว่า ได้เวลากลับบ้านแล้วเนอะ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณที่คอยติดตามคลิปบ่าวแจ็คไบเกอร์ตลอดไปทั่วมาโดยตลอดนะครับขอบคุณแรงสนับสนุนนะครับ สนับสนุนช่องเพียงแค่กดไลค์กดติดตามนะครับไปละไปละอู้